สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะครับ ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนขับรถทัวร์ชาแนลครับ ครับมื้อนี้ก็ จบงานเนาะ ว่าบ่ได้ใส่รถใส่รถแต่ก็ได้ออกไป พาแขกไป เมกาบางนา แล้วก็กลับมาส่งโรงแรม บานนี้โรงแรมก็บ่มีหม้องจอด ได้แล่นเอารถแล่นมาจอดอูลาดกระบังครับ มื้อเช้าไปไหม เอ้ยล่าว่าท่านถึงห้องอยู่ตอนนี้ 4 ทุ่มกว่าแล้ว ก็เลยย่างถ่ายคลิป ยามค่ำคืนให้ FC เบิ่ง นี่ถนนหลวงแพ่งครับนี่ถนนหลวงแพ่ง ที่รถแล่นไปนี่ก็คือไปลาดกระบังครับ ก็ นี่หมองเขาขายทุเรียน ครับ นี่สระ นี่ย่างเอาวะ ผมนี่ย่างมาจากอู เนาะพี่น้องเอ้ยเมื่อยก็เมื่อย เพราะมันใกล้ๆเป็นกิโล2 กิโลพุ่นเนาะย่างเอาบ่มีรถ มีแต่รถเขาแล่นรถสองแถวก็บ่มี มันหมดล่ะ4 ทุ่ม รถปิกอัพก็บ่ได้เอาไปนี่แหล้วคันเอาไปก็จิเอารถปิกอัพมา บ่คิดว่าสิได้กลับมาห้องเนาะ หม้องนี้น่าเช่าอยู่นี่ เช่าเปิดร้านขายของ ที่ดีเนาะแถวนี้ ผมก็เลยย่างถ่ายคลิปมาเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นร้านอาหาร นะครับ ร้านหมูกระทะ คิวหมูกระทะ นี่ครับตามป้ายเลย กรุงเทพชลบุรี กรุงเทพสุวรรณภูมิ พัทยาชลบุรีไปได้ ฉะเชิงเทรานะครับ นี่แหละครับยามค่ำคืน มีแต่รถส่วนตัวหลายๆมาจากกรุงเทพ มาลาดกระบังเขาก็ขึ้นมอเตอร์เวย์มาเนาะครับมาจาก นั่นแหละแถบพระรามเก้า นี่ก็เป็นร้านอาหารคนจีนตรงนี้ นะครับที่ไฟเปิดอยู่นู่น ปั๊มน้ำมันก็ปิดแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนแสงนิรันดร์ที่มีสะพานลอยนี่ครับ โรงเรียนแสงนิรันดร์ถนนหลวงแพ่ง นะครับ นี่ย่างว่าจะได้กิโลเดียวนี่ เหลืออีกกิโลหนึ่งถึงห้อง มื้ออื่นก็ออกจากโรงแรมก็ลงพัทยาเลย แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าสิลงจักโมง เขาก็บ่แจ้ง <coughs> ให้ทราบว่า ให้ฮู้ว่าไปจักโมง ออกจักโมง เขาจะเตรียมการถูกวางแผนถูกอันนี้หยังเขาบ่บอกบ่กล่าวเลย รถก็ย้อนสอน อันนี้ก็ที่ถนนใหม่ เฮ็ดถนนใหม่ เสริมถนน ขึ้นมาอีกเพราะตรงนี้มันน้ำมันท่วมเนาะน้ำท่วมทุกปีทุกปี คนขับรถ นั่งกินเหล้ากินเบียร์กัน ที่มาเนี่ยหน้าเซเว่น นี่แหละครับ ชีวิตคนขับรถทัวร์กันบ่มีรถก็ได้ย่างห้องมันก็ไกลจาก อู่กับห้องก็ไกลกันอยู่2 กิโลครับ ต้องย่างเอา เป็นจั่งใด รถก็มีอยู่ แต่ว่ามันก็คือว่ามันบ่มีหม่องจอดเนาะ ต้องอู่รถ ได้แต่รถบัส แต่รถส่วนตัวเอาไปจอดบ่ได้ บัดนี้มอเตอร์ไซค์ก็แฟนก็เอาไปเฮ็ดงาน ผมก็เลยได้ย่างครับ พี่น้องเอ้ย เมื่อยครับ ล้าแล้วเด้ <laughs> สู้ครับ ชีวิตนี่ ไปก็ย่างไปเรื่อยๆ แหละครับ นี่ก็เฮ็ดถนนใหม่ เสริมถนนใหม่ น้ำท่วมหมดแหละแถวนี้ ลาดกระบังนะครับ เขาก็สิเฮ็ดใหม่หมดละ วางระบบใหม่ จะได้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำเด้อครับเด้อ ฝากซอยเบิ่งแยงคลิปนำแน่นะครับ อาจสิบ่มีหยังมากมาย แต่ก็อยากถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ